สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรกรตัวน้อยนะครับผม ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำกระบะปลูกต้นไม้จากไม้เก่านะครับ อันนี้เป็นเศษไม้เก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับผมอุปกรณ์ก็จะมีค้อนนะครับ แล้วก็มีตะปูนะครับผม ตะปูเล็กๆกับค้อนนะครับ ส่วนขนาดไม้นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นไม้โครงนะครับ ไม้เล็กๆไม้โครง อันนี้เราจะใช้ขนาดความสูงอยู่ที่15เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ15เซนติเมตร จากนั้นก็จะมีอันนี้เป็นปีกหัวท้ายนะครับ ความสูงอยู่ที่15เซนติเมตรแล้วก็ความกว้างอยู่ที่15เซนติเมตรนะครับ2ตัว แล้วก็จะมี อันนี้คือปีกด้านข้างนะครับผมปีกด้านข้างแบบนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่50เซนนะครับ ความสูงที่15เซนนะครับผม2ตัว แล้วก็จะมีพื้นนะครับ อันนี้เป็นพื้นนะครับผม ความยาวที่50เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่50เซนนะครับ อันนี้ก็50เซนเหมือนกัน แต่ว่าความกว้างนี่ยังไม่ได้วัดนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จก็จะได้วัดนะครับผม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาประกอบหัวท้ายกันก่อนนะครับ ก็จะใช้ตอนนี้นะครับ แล้วก็ ไม้โครงนะครับ เดี๋ยวประกอบกันเลยครับ วิธีการประกอบนะครับ ให้เราวางไม้โครงนะครับ ความสูง15เซน2ตัววางไว้นะครับ จากนั้นนำหัวท้ายนะครับ เป็นไม้แป้นนะครับผม เอาวางทับด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตะปูตอกให้แน่นนะครับผมเราก็จะให้มันชิดกันเลยนะครับ ชิดกันแบบนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัวนี้2ตัวนะครับ เดี๋ยวตัดไปเจอกันตอนผมตัดเสร็จเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ประกอบได้2ตัวแล้วนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบด้านข้างกันนะครับผมครับ เราก็จะใช้นี่นะครับ อันนี้ความยาว50เซนนะครับ ความสูง15เซนนะครับ นี่ เราก็จะมาประกอบนะครับ เอาประกอบเข้าด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ อันนึงครับไม่หล่น <laughs> อันนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ เราก็ใช้ตะปูเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เราได้ทางหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ประกอบอีกทางหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะมาปูพื้นนะครับผม ผมก็จะเลือกอันนี้เป็นด้านบนนะครับ อันนี้เป็นด้านล่าง เราก็จะใช้นะครับ ไม้แป้นนะครับ ความยาว 50 เซน ส่วนความกว้างเรายังไม่ได้วัดนะครับ เราก็ลองเอามาใส่ดูนะครับ นี่ จะสังเกตว่ามันพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ความกว้างก็ประมาณ 16-17 เซนได้นะครับ ตอนนี้ถ้ามันยาวเราก็ค่อยใช้มีดนะครับผมแต่งตกฟันตกแต่งให้มันสวยนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ใช้ค้อนกับตะปูตอกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตอกเข้าไปที่ไม้โครงด้านในนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้กระบะปลูกผักแล้วนะครับ แบบนี้เลย สวยๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เราก็หาอะไรมาเจาะรูก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เจาะนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีเครื่องมือในการเจาะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเจาะทีหลังนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์นะครับผม ก็ลองไปทำดูนะครับ จากเศษไม้เก่าๆนะครับผม โอเคครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นแบบแล้วก็ความกว้างความยาวให้นะครับผมก็ไปกะกะตัดดูนะครับ หรือว่าถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ลองปรับแต่งดูนะครับผม ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ